เออมาระบบสุขภาพมันล้มเหลว ก็อย่างที่บอกว่าสติมาปัญญาเกิด
เดี๋ยว เรายังนึกไม่ออกถ้าเราเป็นคนที่เอ่อ เหลื่อมล้ำจริงๆอ่ะ
<laughs>
คือ แบบบางคนนี่ซื้อแล้วปิดเทส
ไม่ได้
สี่ร้อยบาทไปได้ สวัสดีกุ้มสวัสดีครับวันนี้นะพบกับรายการแวมาชันเฮ้ WanมาShareเฮ้ถูกแล้วนะฮะก็วันนี้นะฮะเราก็มาแชร์ประสบการณ์นะฮะครอบครัวพวกเรานะฮะติด
เล่นคนเดียว เป็นโควิด
โควิดครับก็อย่างที่ทุกคนรับรู้นะฮะตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ล่วงเลยมาอาจจะครบสองปีแล้วนะหลายๆอย่างเนี่ยเราได้รับผลกระทบมากน้อยก็ว่ากันไปแต่วันนี้นะฮะสิ่งที่ครอบครัวของผมเองประสบมาเนี่ยเราอยากจะแชร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวเราเนี่ย มีมาตรการอย่างไรในการที่จะรับมือการระบาดหรือการติดเชื้อภายในครอบครัวเดี๋ยวเราจะให้นะฮะภรรยาสุดสวยของเรานะฮะขึ้น reference หน่อยติ้งๆเนี่ยตรงนี้นะฮะ ลองลำดับเหตุการณ์นิดนึงครับว่ามันเริ่มเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ
มีคนในครอบครัวมีอาการไม่สบายก่อนเริ่มแรกเขาไม่สบายไม่ตรวจว่าเป็นโควิดแต่ว่าเขาแยกตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหน
ซึ่งไม่ใช่พวกเราใช่ไหม
อ่าไม่ใช่พวกเราแต่ว่าก็คืออีกบ้านหนึ่งพอรู้ว่าอาการไม่ค่อยเยอะอ่าเขาก็มาหาก่อนรายโยหนึ่งวันเรามาเตรียมของจะจะช่วงรายโยคือตอนช่วงนั้นบาดังสตาก็ระบาดหนักอยู่เหมือนกัน
อ่า อืมบรรณสตาและยะลาเลยตอนนั้น
เออจะยะลาเลยแล้วแล้วก็ทีนี้เขาไม่สบายปั๊บลูกชายไม่สบายแล้วก็ภรรยาเริ่มไม่สบายเราก็เริ่มเอะใจ เออพี่ๆก็ว่าลองไป rapid test
อ่า
พอเจอกับภรรยาเขาแล้วก็เราเหมือนเตรียมของเตรียมครัวต้อนรับรายโยพรุ่งนี้ไงพอเขาเริ่มไม่สบายก็เลยเอะใจกันแล้วทีนี้ก็เลยไปตรวจ rapid test เขา
อืม
ตอนกลางคืน
ใครไปตรวจ
นี่ไปตรวจออกมาคือเป็นบวกเออพอผลเป็นบวกปั๊บเริ่มลน
อืม อืมแล้วก็
<laughs> เริ่มแบบตื่นเต้นแล้วก็ทีนี้เอ่อเรียกตรวจสามีเขาเขามาตรวจปั๊บผลก็คือบวกเหมือนกันเออพอบวกเหมือนกันตื่นเต้นคูณสามไปอีก
อืม
<laughs> แล้วทีนี้ตรวจ
คือคือสามีเขาที่เป็นไข้ก่อนหน้านี้แล้วก็หายแล้วแต่พอแยงจมูกปุ๊บ
อ่ามีไข้ใช่ใช่มีไข้ก็ ก็ยังเป็นบวก
ก็ยังเป็นบวกแสดงว่าจุดเริ่มต้นคือสามี
อ่าโอเค สามี
แต่สามีเอามาจากไหนนั้นเราไม่รู้
เราไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้
อ่าน่าจะเป็นจากหน้างานว่าตรงไหนนะ
อ่าใช่วันนั้น rapid test มีสี่
อืม
เออก็ต้องเลือกคนที่เสี่ยงใช่ไหมคนที่เสี่ยงเป็นปั๊บ
อืม
ตรวจภรรยาแล้วตรวจสามีแล้วแล้วก็ลูกชายคนเล็กมันเหลืออันสุดท้ายก็นั่งชั่งใจอยู่ว่าจะแย่ตัวเองหรือแย่เวลีปะตุเวลียกกลัว <laughs> เนี่ยแหละ
ไม่ไม่ได้กลัวแค่รู้สึกว่า
<laughs> อย่ากลัว
ทัศนีมาเสี่ยงกว่า
อย่ากลัวว่าอ๋ออ๋อโอเคโอเค
พอเช็คไทม์ไลน์แล้วทัศนีมาใกล้ชิดกับภรรยาของหลาน ก็เลยให้ทัศนีแย่
อ่าโอเค
ผลสุดท้ายคือ
คือแต่แต่แต่บวกจ้า
พาเลย
<laughs> บวกทีนี้ปั๊บ สามีรังเกียจเป็น
ไม่ใช่
<laughs>
เราทำมาตรการ social distancing
ใช่แล้วก็ทำ
นะแล้วก็แยกแยกกันเลย
มาตรการ แยกเลยแยกแล้วก็ที่ก็คือก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเราเราเอออเองว่าบ้านเราเนี่ยต้องมีนีมคนเดียวที่เป็นบวก
แยกลูก อืม
ถูกไหมเพราะว่า rapid test ก็หมด
อืม
เออแล้วก็พอทีนี้
ไป พี ซี อาร์ที่สุรรส
เอ่อ พี ซีอาร์ ที่ซีโรรสเพราะว่าว่าถ้า พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเราก็คิดแล้วว่ามันน่าจะ สองสาม วัน
ช้า
ช้าเราก็เลยต้องการผลที่เร็วเพื่อที่จะปิดคลัสเตอร์ครอบครัวให้เร็วปั๊บเราก็ไปได้ทูแล้วก็คือตรวจบนรถไม่ต้องลงเออโอเคมันก็เป็นผลดีเราก็เลยขึ้นรถไปตรวจกันกับอีกครอบครัวหนึ่งอ่าไปด้วยกันผลมาอีกวันหนึ่งก็คือบวกได้พักที่ศิโรรสไหมเราไม่ได้ตั้งโกไว้แรกๆก็เตรียมใจว่าเราจะไปโรงพยาบาลสนามเออเพื่อนก็บอกว่าศิโรรสมันไม่ใช่ว่าได้พักทุกคนแต่มันเป็นเพราะว่าเราวันบังเอิญว่าโรงพยาบาลก็
อืม โรงพยาบาลสนาม มีห้องว่าง
ก็มีห้องว่างเราก็เลยได้เข้าเป้าหมายที่เราไปตรวจคือเราจะให้เร็วของ Rapid ที่บ้านแบร์เป็นคนตรวจทั้งหมด
ทั้งหมดก็ประมาณ สิบสาม คน นะ สิบสาม คนเพื่อเป้าหมายของเราก็คือคงต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องพยายามคัดกรองให้เร็วแล้วก็แยก ใครมีผลบวกก็แยก รีบไปรักษาที่ศิโรรสเลย ใครที่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็เราก็จะกักตัวอยู่ในฟาร์ม ตอนนั้นนะ ใครเสี่ยงสูงอยู่ในฟาร์ม เสี่ยงน้อยก็ไปอยู่บ้าน บ้านใหญ่ บ้านใหญ่นะฮะ แล้วก็ กระบวนการดำเนินการก็ประมาณนั้นนะฮะ เฝ้าดูอาการ รพสตก็มา พี ซี อาร์ เพิ่มเติมหลังจากที่เราแจ้งผลว่าคนในครอบครัวเรามีคลัสเตอร์จากการตรวจแบบ rapid test นะฮะ แล้วก็ทางรพสตพอมา พี ซี อาร์ ปุ๊บปรากฏว่าดาวินลูกชายคนเล็กของผมเนี่ยก็ติดเชื้อเป็นคนที่สองก็
พี ซี อาร์ เสร็จเอาผลนั้นไปให้โรงพยาบาล
อ่า อ่าผล พี ซี อาร์ ไป
เผื่อไปให้โรงพยาบาลแล้วก็แอดมิดเลย
ยืนยันปุ๊บ ก็ admit เลย
อืม
นะก็เราก็กักตัวกันต่อ กักตัวกันต่อเราต้องตรวจกับ R rapid test ของทางโรงพยาบาลต่อ อ่าซ้ำรอบสอง
อืม
ผลปรากฏว่าผล rapid test ดานีนเป็นบวกต่อ
อ่า
ห่างจากดาวินประมาณเจ็ดวัน ซึ่งตอนนั้นนีมก็อีก
กำลังอีก
อีกอีกไม่กี่วันก็จะได้ออกออกมาก็ดานีก็เป็นบวกอ่าก็ไป
ห้าวันเขียน เป็น
admit กับคุณแม่ต่อ แล้วก็เราก็กักตัวกันต่อ คือแบบยาวนานมาก คือเราต้องตอนนั้นน่ะ เราต้องอดทนมาก แล้วก็พออยู่ๆมีอยู่มาวันหนึ่ง อ่าเนี่ยเบลลีก็ทำงานในฟาร์ม อ่า เบลลีก็ทำงานในฟาร์ม รู้สึกเหนื่อยแปลกๆ ก็ลองจิ้มจมูก ผลเป็นบวก
ขยันขยันจิ้มมา
อีกวันหนึ่งรอผล พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลศิโรรส
เซลลูโลส
ปุ๊บเราก็ไป admit
เออแต่ว่าดูก่อนนี่
อ่า
พี ซี อาร์ Rapid Test จนรูจมูกบานแล้วก็
เออ ยังเป็นยังเป็นลบ
ลบ
<laughs> ถึงวันนี้ก็ยังเป็นลบ ผมอยู่ได้จนรักษาหายเรียบร้อย แล้วก็ออกมาออกมา
อ๋อ
อันนี้คือลำดับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือเราจะบอกว่า นิมรู้สึกยังไงบ้าง ก่อนที่ครอบครัวเราจะติดเราดูคนเนี่ยในจังหวัดในอำเภอทั้งประเทศติดเนี่ย ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
เอาความรู้สึกมันก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นโรคใหม่เอ่อในการแจ้งข่าวก็คือคนติดเพิ่มขึ้น มีแต่ดราม่าคนตายเราจะหนักไหมเราจะลงปอดไหม
อืม
เพราะว่าเราเราเสพเสพข่าวที่มันเป็นด้านด้านดราม่าเยอะใช่ไหมก็ได้แยกมันก็เป็นเป็นการจัดการใหม่ๆของโลกอ่ะเออมันรู้สึกแบบรู้สึกแปลกดีอ่ะก็ไปพอช่วงที่มันพีคพอเราไปอยู่คนเดียวมันมันโดดเดี่ยวไงถึงทั้งทั้งที่เราไปอยู่ห้องนั้นเป็นห้องสูตรใหญ่แต่เราก็แยกกับอีกครอบครัวนึงแล้วมันอยู่คนเดียวไงคนอีกคนนึงอีกครอบครัวนึงมาเป็นครอบครัว
อืม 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 ใหญ่อะไร อืม อืม
อย่างน้อยก็แบบอยู่ด้วยกันไงไม่เหงาไงแล้วเราก็อยู่คนเดียวมันก็เครียดงานอีกพอมันติดโรคนี้มันไม่ใช่แค่รับเชื้อมาแต่มันเป็นแบบงานเราก็ไม่เดินทุกอย่างต้องหยุดกลายเป็นเดินช้าไปหมดเราก็เลยมีภาวะที่แบบว่าเครียดเครียดมากจนมันจะมีอาการที่พีคเพราะว่าเราเครียดสะสมนั่นแหละเออมันไม่ได้มาเกิดจากตัวเชื้อไปลงปอดหรืออะไรแต่ว่าด้วยความที่ร่างกายเรานี่กำลังใช้ออกซิเจนไปต่อสู้กับเชื้อแล้วเราก็ไปเครียดเพื่อเพิ่มออกซิเจนอีกมันก็เลยแบบอาการมันก็เลยตุบตุบตุบอันนี้คือผลหลังจากที่เราเข้าใจและเรียนรู้กับมันแล้วเออเราก็เข้าใจว่าอ๋อ
ไม่เหงาไม่เหงา อืม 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 อืม
โรคนี้มันเกี่ยวกับภูมิถ้าเรายิ่งไปใช้ ไปไปทำให้ภูมิมันลดอ่ะ
อืม
เออมันก็ยิ่งอ่อนแอร่างกายมันก็ยิ่งอ่อนแอเช่นความเครียดมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตัวเราทรุดด้วยเธอเลย มาตี
ตอนนั้นภรรยางอแงมากฮะโทรมา ฝากนู่นบอกรหัสรหัสโอ้าผมไม่เคยรู้ว่ามีบัญชีนี้ด้วยโอ้ <laughs> บอกรหัสทุกอย่าง
รหัส เออบอก พอ พอ พอหายก็คือเปลี่ยนรหัสใหม่
<laughs> ว่าอ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ <laughs> เอาสวย จริงๆก็ไม่ได้ขำหรอกวันนั้นนะวันนี้วันนี้วันนี้มันผ่านมาได้แล้วมันก็เลยขำ
ความรู้สึก โอ้มันไม่ได้ขำอันนี้มันผ่านมาได้มันเออมันได้ขำ
เอออัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
เพื่อแบบเตือนเตือนด้วยนะบางทีว่าเออคือถ้าสมมติว่าเราเป็นโรคอ่ะเราแค่ปล่อยวางรักษาตัวเองให้ให้ดีถ้ารอดก็คือรอดไม่รอดก็ลงปอดก็รักษาแบบอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการของมันแค่มีสติมันต้องมีสติมันต้องมีสติจริงๆตอนที่ไม่มีสติอีกคือตอนที่เราหายและตั้งแต่เริ่มอ่ะเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรเรารอวันที่จะได้ออกมางงแงตอนที่แบบโอ๊ยลูกติดอีกแล้วเหรอต้องจัดการยืดเยื้อจังเลยแทนที่จะเป็นสิบสี่วันกลายเป็นยี่สิบวันยี่สิบห้าวันอะไรเงี้ยเป็นเกือบเดือนอ่ะมันจะมีความรู้สึกหลังจากก่อนออกโรงพยาบาลอ่ะชุมชนจะมองเรายังไง
เออ อืม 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 อืมต้องสติสำคัญ อืม อืม อืม
เพราะว่ามันจะมีดราม่าแบบเหมือนเพื่อนนั่นที่ติดโควิดเหมือนกันคนข้างบ้านไม่ให้เล่นกับลูก
อืม อืม
เออเพราะว่าบ้านนี้ติดเชื้อเราก็อยากให้ เออทำความเข้าใจว่าคนที่ติดเชื้อเขามีเชื้อที่เป็นซากซึ่งไม่สามารถที่จะแพร่แล้ว
อืม แพร่เชื้อแล้วอืม
เออแล้วก็เป็นภูมิให้กับเขาเหมือนฉีดวัคซีนนั่นแหละไปบูลลี่เขาไปอะไรเขาแบบนั้นสิ่งสำคัญคือ
อืม รังเกียจ อืม อันนี้ก็ฝากไว้
ฝากไว้คือต้องเอาความเป็นคนให้อยู่เหนือ
โรคระบาดอืม
เออโรคระบาดได้ได้อ่ะ
มันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
มันไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่าเกลียดไม่ใช่เป็นโรคที่แบบ
อืม
มองเขาเป็นซอมบี้มองเขาเป็นผีดูดเลือด
อืม
ไม่ใช่
นะ
แต่สุดท้ายแล้วก็น่ากลับไปสู่สติ ทางสายกลางค่ะ
อ่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงระบาดใหม่ๆปีที่แล้วก็เป็นอาสาสมัครไปช่วยหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านไปช่วยอายะยะนะฮะอ่าที่เป็นผู้นำชุมจัดชุมชนบูรณาการเพื่อต้านโควิดตอนนั้นเราก็เข้าใจฟีลว่าแหละว่าว่ามันเหนื่อยยังไงเรารู้สึกว่าวันนี้เราคงไม่ยอมให้บุคลากรทางสาธารณสุขเราไม่อยากให้เพื่อนมาเพื่อนๆนะฮะแล้วก็คนในครอบครัวเราก็เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขทั้งพี่เขยพี่สาว
พูด
พี่สะใภ้นะเราก็รู้ว่าเขาเหนื่อยยังไงเราก็อยากจะแบ่งเบาตรงนี้เพราะว่าวิกฤตรอบนี้เรามันไม่ใช่แค่ เรื่องของของของคนใดคนหนึ่งอ่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจนะ แต่พอมารัฐบาลเริ่มจัดการอะไรหลายๆอย่างไม่ได้เนี่ยอ่ามันก็ทำให้อ่ารอบนี้เนี่ยมันเร็วมันเร็วถึงขนาดที่ว่าการระบาดมันขึ้นในปริมาณที่หมื่นขึ้นก่อนรายอเนี่ยแบมองแล้วว่าต้องมีคลัสเตอร์ใหญ่อีดินอัดฮาแน่นอนเพราะว่า พวกเราก็ยังคงอย่างน้อยก็ในครอบครัวอ่าไม่ไม่ใช่ว่าชิลหรอกแต่มันก็เป็นแบบสองครั้งต่อหนึ่งปีไง
ชิลชิลชิล อืม
เราเราคงอยากจะร่วมแสดงความยินดีกันเชือดวัวเชือดอะไร สุดท้ายมันก็ระบาดเราพอคนในพอนีมเริ่มติดครอบครัวหลานเริ่มติดความรู้สึกตอนนั้นคือรู้สึกเรารู้เลยว่าหนักทุกคนเครียดมากไม่รู้ว่าใครจะแยกออกจากใคร
ครอบครัวหลาน อืม
อ่าใครจะไอเออถ้าผลยังไม่ออกโอเคไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันรู้สึกว่าเราต้องยุ่งยากมากขึ้น
อืม
พอแบเองเริ่มติดเนี่ยความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาคือกลัว นี่บอกตรงๆเลยว่าว่ากลัวเราเราเป็นคนที่เรารู้ว่าเราไม่ได้แข็งแรงมากอ่าเราเป็นหอบด้วยเราแต่สิ่งเดียวที่ผมมีมากที่สุดคือเรื่องสติใครจะว่ายังไงโอเคเราจะฟังแล้วก็เราจะตัดสินใจตอนนั้นรู้สึกเลยว่าเหมือนตัวเองเนี่ยต้องตัดสินใจคนเดียวหลายๆอย่างการใช้ชีวิตพอเราไปรักษาเนี่ยยิ่งโดดเดี่ยวผมบอกเลยว่าถ้าใคร
อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าใครอยู่โรงพยาบาลสนามมันก็อยู่หลายๆคนก็คุยกันได้นะเราไปอยู่ศิโรรสเนี่ยเราช่วงแรกมาอยู่กับนีม
อืม
พอนีมกลับเนี่ยอยู่คนเดียวบอกเลยว่าแบบมัน
คิดถึงเมียคนที่สอง
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วก็
<laughs> เปลี่ยนเรื่องไม่ทันเลย
เออเด้อ
<laughs> อ่าตอนนั้นเลยก็บอกตัวเองว่า
มันโรงพยาบาลสนามกับโรงพยาบาลที่แบบที่เราไปอยู่อะมันข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืมมันเขาเสียต่างกันคือคืออยู่ศิโรรสเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราได้พัก
เออได้พัก
อ่าแต่เราจะเครียดหน่อยเหงาจะมองจะแบบจะให้แดดส่องเข้ามายังไม่ยังไม่โดนเลย
เหงาเครียดงาน ไม่ได้เลย ไปเปิดแง้มเออให้แบบลมเข้าทางจมูก
เออ ให้ลมเข้าหน่อยบางทีก็เบื่อช่วงนี้ไม่อยู่เปิดประตูปุ๊บเดินขึ้นบันไดลงบันไดแค่นั้นแหละแล้วก็ให้สูบอากาศข้างนอก
อ่า เดี๋ยวพยาบาลไม่ว่าเหรอ
เอาไม่ตัดออกตอนนี้
<laughs>
ไม่ตอนตอนพยาบาลไม่อยู่ก็มัน้เบื่อมาก
ได ไม่ไม่แต่ว่าออกไปเอาของข้างนอกได้
อ่าออกไปเอาของของข้างนอกคือหาเรื่องอยากจะออกแต่นอกห้องเออคือมันเบื่อนะเอาไปเอาน้ำข้างหน้าห้องเออประมาณนั้นอ่า
ออกไปเอา ออกข้างนอกเอออะไร ใช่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 
สิ่งสำคัญคือสติอ่าที่เราต้องควบคุมให้ได้จริงๆแล้วก็ยิ่งเราเนี่ยแบกภาระอะไรหลายๆเรื่องงาน
จริง จริง เออหลายอย่างเลย
เรื่องเป็นห่วงหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราต้องมีสติอันนี้สำคัญเลยที่อยากจะฝากคือวันนั้นผมเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่ผมเข้าใจแล้วคำว่าสติเนี่ยต้องสะกดหัวใจตัวเองยังไงอ่าตอนที่นีนแบบนีนแบบฟูมฟายตอนที่แบร์แบบไปอยู่ข้างในเนี่ยแบร์รู้ว่าโอเค สิ่งเดียวที่หนึ่งสติอย่างที่สองวิธีคิดคือผมเองเนี่ยจะคิดตลอดตอนถึงวันนี้เลยเราจะไม่พยายามเป็นภาระให้กับคนอื่นไอ้นั่นคือสิ่งที่แบร์คิดแล้วก็แบร์ก็เลยคิดว่าโอเคอะไรคือสติที่เราต้องรีบค่อยๆคิดอะไรที่เราทำได้ไม่ฟุ้งซ่าน
สติมาปัญญาเกิดแล้วก็ตัว ด้วยความที่เราก็จัดการอะไรให้ได้ตามที่เราตั้งไว้
วันนี้ ตอนสถานการณ์ปกติเราเคยทำอย่างไง
อืมเรารูทีนแบบนั้นได้แต่พอมีภาวะวิกฤตก็จะสอนให้เรานะรู้ว่าครั้งหน้ามันมาแบบนี้อีกอ่ะเราต้องตั้งรับยังไงแต่ถ้าสมมุติว่ามันมาแล้วบางทีเราอาจจะตั้งรับเพราะว่าเราดูสถานการณ์ทุกคนที่ที่เจอใช่ไหมเราก็อาจจะมีจะตั้งรับยังไงแต่พอมันมาจริงๆบางทีสติแตก
อื ม อืม อืม
ใช่ไหมพอมันสติแตกแบบเนี้ยสตินั่นขับสำคัญจริงๆแล้วก็ลำดับความสำคัญโฟกัสให้ตรงอะว่าเออเรารับเชื้อให้เราโฟกัสกับการรักษาก่อน
อืม อืม
เอออย่างอื่นค่อยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่าสติมาปัญญาเกิด
อืมแต่เรา เดี๋ยวสำหรับแบร์นี่บทเรียนอ่าบทเรียนหรือสิ่งที่แบร์มองเห็น
อืม
นะมองเห็นแล้วก็อยากจะสะท้อนให้ทุกคนโควิดรอบเนี้ยมันทำให้เรา เราทุกคนแม้กระทั่งรัฐบาลเองอ่ะปรับเท่ากับศูนย์เลยการบริหารจัดการของรัฐบาลน่าผิดหวังการลักลั่นในนโยบายด้านวัคซีนหรือ การบริหารจัดการที่ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนเนี่ยเราเห็นหลายๆอย่างการสูญเสียที่มันเป็นโดมิโนอันนี้คือเรารู้สึกว่ามันผิดหวังที่สุดนะฮะเราได้เห็นชัดที่สุดก็คือเราโชคดีเรา
ครอบครัว support
อ่าคือครอบครัวเรา support เรามีพี่ๆที่คอย support หลายๆอย่างทำให้หนึ่งขวัญกำลังใจเรื่องความกังวลเนี่ยเรายังนึกไม่ออกถ้าเราเป็นคนที่เอ่อ เหลื่อมล้ำจริงๆอ่ะ
<laughs>
คือ แบบบางคนนี่ซื้อ rapid test
ไม่ได้
สี่ร้อยบาทไปได้ คือมันน่าสงสารว่าคือเขาไม่รู้จะจัดการยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วว่า มัน มันรัฐบาลทำให้ยากเนี่ยรัฐบาลทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นจนเรามองว่า
คือถ้าจะมาซื้อและผิดเทสเองอ่ะสี่ร้อยอ่ะเงินขั้นต่ำเขาได้สามร้อยอ่ะบางทีหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
อืม อืม อืมมันทำให้อ่าอย่างเช่นอ่ะคนที่ทำงานในฟาร์มของเราเนี่ยคือเรายอมลงทุนซื้อให้เพื่อตรวจให้พวกเขาสบายใจให้เขามีกำลังใจใช่เพราะเขาต้องสู้ไปกับ ธุรกิจฟาร์มของเราไง มุมมองที่สองนะฮะก็คือเราเห็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานอย่างเหนื่อยล้ามาก ที่ต้องอยู่ในหน้างานที่ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้น คนที่เป็นด่านหน้าทำงานหนักมาก ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจคือวัคซีนที่ดี ไม่อยากให้รัฐบาลมานั่งตั้งเกณฑ์อะไรมากมาย
เกณฑ์อยู่
คือระดมฉีดไปเลยนะฮะ รีบทำให้พวกเขามีขวัญกำลังใจมาก ทำให้กระบวนการตั้งรับในการระบาด ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่รอบหลังจากนี้สามารถที่จะทำให้เขา
อืม
เดินหน้าในการแก้ปัญหาการระบาดที่มันกำลังหนักอยู่ตอนนี้ เพราะคนในครอบครัวเราเองก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเรา
พี่สาว
พี่สาว พี่เขยพี่สะใภ้
พี่สะใภ้
นะเราเห็นว่าเราเราก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เราเข้าใจความรู้สึกของบุคลากรทางการแพทย์ดีนะฮะไอ้นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าเราอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่เป็นบุคลากรด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์และและสาธารณสุขเนี่ยเราอยากจะให้เป็นกำลังใจแล้วก็ดูอาให้พวกท่านได้รับผลบุญที่มากขึ้นทวีคูณสิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากขึ้นในสถานการณ์นี้คือผลกระทบเศรษฐกิจที่มันรุนแรงที่สุดความโรคระบาดรอบนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งโรคระบาดมาเนี่ยเราได้เห็นสายการบินหยุดบินเราได้เห็นหลายๆอย่างต้องหยุดนิ่งสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะหนักหน่วงไปมากกว่านี้ถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขให้ทันท่วงทีแล้วก็ถูกต้องตามแนวทางของการแก้ปัญหาแบบหลักเศรษฐศาสตร์ไม่บูรณาการแยกส่วนเกินไป
อ๋อที่เออแยกแยกส่วนเกินไปเพิ่มมาตรการสาธารณสุข
ยังแยกส่วนนะ อืม
แต่การเยียวยาการระบบเศรษฐกิจก็ไม่มี
อ่า อย่างเช่นการล็อกดาวน์เนี่ยก็ล็อกดาวน์แข็งเหมือนมาตรการจะแข็งเหมือนอู่ฮั่นนะไม่อยากให้ประชาชนออกแต่การแจกถุงยังชีพเนี่ยก็ก็ไม่มีเราได้เห็นความมีสมรรถนะที่น้อยมากของระบบราชการ
ก็ไม่มี ไม่มี
อ่านะฮะต่างๆที่รับผิดชอบ ในการเยียวยารอบนี้แต่สิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากขึ้นก็คือการช่วยเหลือของกลุ่มคนที่เป็นเอกชนอาสาสมัคร
ของ ต้นสถานการณ์
ทำงานหนักเช่นกันในการที่จะช่วยเหลือวิกฤตรอบนี้ให้ผ่านพ้นไปนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทวงถามนะฮะในฐานะผู้ที่เสียภาษีว่าจริงๆมันต้องมีการบริหารจัดการแบบบูรณาการด้านเศรษฐกิจสังคม
อืม ใช่ใช่
ให้มันทันท่วงทีมากกว่านี้
ถึงบอกถึงบอกคนที่เขาจัดการมาแล้วอ่ะประเทศอื่นที่จัดการมาแล้วอ่ะยังมีแผนไว้เลยว่าจะเอาแผนไหนแผนล็อกดาวน์สิบสี่วันเจ็บ
อืม อืม อืม
หรือสามสิบวันเจ็บแต่จบอะไรมันมีแผนหมดเลยแล้วพอมันใช้แผนนั้นเขาก็จะมีอ่ะต้องเยียวยาอะไรต้องมีมาตรการอะไรแต่ของนี้จะเอาแผนสิบสิบสี่วันล็อกดาวน์หรือสามเดือนล็อกดาวน์แต่แผนเยียวยาจะเอาของหนึ่งวันล็อกดาวน์เข้าใจไหม
อืมอืม อืม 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 อืม
คือแบบมันย้อนแย้งไปหมด
มันย้อนแย้งไปหมดใช่
เออจัดการแบบย้อนแย้งไปหมดมันก็เลยแบบว่า ก็ไม่แปลกถ้าจะมีชุมชนนั้น ไม่อยากไปโรงพยาบาลสนามคนนั้นไม่อยากไปเพราะว่าเราก็เข้าใจเขา
อืม อืม รู้สึกไม่มีความเชื่อใจมั่นใจไว้วางใจต่อการบริหารในสถานการณ์ระบาดนี้
เชื่อใจใช่ ใช่
มันก็น่าความรุนแรงทางเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งหมอว่ามันจะเกิดผลกระทบในระยะยาว
อืม
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจการเก็บรายได้ของภาครัฐจะลดถอยลงเนี่ยการกู้เงินของรัฐบาลจะมีมากขึ้น การฟื้นฟูของ เอส เอ็ม อี เนี่ยหนักวันนี้คลัสเตอร์โรงงานเพื่อนๆหลายๆคนก็หนักหนักมากฮะโอ้
อืม
พอดีสิบ สิบสอง สิบเก้านาทีอ๋อเข้าเวลาละหมาด
อืม
อ๋อพอดีผมใส่นาฬิกาแต่เวลาละหมาดนะฮะ tie-in ได้นะฮะอัลฮารามีนนะฮะนะฮะขายของนิดนึงสิ่งที่เราเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ผมเห็นต่อตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องเรียนรู้ในการปรับตัวอีกเยอะนะตอนนี้เราก็ยอมรับว่าเราเองเราสองคนเองต้องเรียนรู้ในการปรับตัวอีกเยอะมากนะฮะทำให้เราลดความมั่นใจของเราในการที่จะทำงานใช้ชีวิตอ่าหลายๆอย่างสิ่งหนึ่งที่เห็นหลายๆอย่างคือยังมีกลุ่มคนที่ไม่ยอมแพ้เหมือนกันปรับตัวอ่าบางคนก็ปรับไปเล่นออนไลน์หมด
อ๋อ อ๋อมันก็ต้องปรับ
อ่าปิดหน้าร้านแต่ว่าปิดร้านข้าวก็มาเล่นอ่ามาเล่นออนไลน์ก็เป็นหนึ่งแนวทางที่ว่า new normal ยังไงให้มันเดินไปได้
ใช่ คืออันนี้เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งเราอ่ะไม่ควรมีความหวังที่จะให้ถ้าโควิดซาเราจะกลับไปใช้ชีวิตปกติ
อืม
แต่สิ่งที่มันเป็นก็คือโควิดซาเราต้องใช้ชีวิตที่ปกติใหม่
อืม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 เข้าใจ
เข้าใจไหมพอพอโควิดซายังไงเราก็ต้อง social distancing ต้องมีมาตรการอื่นๆที่เป็นเหมือนทุกวันนี้เราต้องทำความคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆ
อืม อืม
ไม่ใช่เรารอเพื่อให้มันหยุดแล้วเราจะไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ
ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นความสูญเสียที่เป็นวงกว้าง ทั้งการจากไปของคนที่รักนะญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยใน Facebook เนี่ยก่อนที่พวกเรายังไม่ติดเชื้อเราดูโอเคเราก็เสียใจแต่พอเราเริ่มติดเชื้อเนี่ยเรารู้เลยว่ามันดิ่งมันดิ่งมากแล้วก็สุดท้ายนะสุดท้ายนี่มีมุมมองยังไงเราจะผ่านมันได้อย่างไร
สิ่งแรกที่ที่นิมพอมองออกว่ามันมีการเหลื่อมล้ำในระบบสุขภาพเนี่ยเพราะว่าพอมันเป็นโรคที่มันเป็นเรื่องของภูมิที่แบบเอ่อต้องให้ภูมิเราแข็งแกร่งใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหมถึงจะต้านไวรัสถึงจะไล่ไวรัสตัวนี้ออกไปได้
อืม พวกเราดูแลสุขภาพ
สุขภาพ
ตั้งแต่เริ่มมีกลุ่มเสี่ยงปุ๊บเราเริ่มกินอะไรฮะนี่
ไม่กิน
กระชายขาวกับขิง
กระชายขาวขิง
อ่าน้ำนี้นะเรา tie-in อันนี้ติดต่อ tie-in นะฮะ tie-in ที่คลินิกนุฮะกิมนะฮะอ่ายะลานะฮะเป็นน้ำเสริมภูมินะฮะซึ่งจิบ
ใช่ หมอกิม
หมอกิม
แจกฟรีใช่
แจกฟรีเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหหมอกิมหล่อมากฮะโสดนะโสดเพื่อนผมเพื่อนผมโสดครับชั่วโมงละครั้ง
หมอ มี วิตามินซีวิตามินด
อืมีธาตุสิงห์สังกะสี
ซิงค์ โปรตีนคือทุกอย่างเราลงทุนกับการที่เราต้องเสริมภูมิตัวเองดูแลตัวเองให้พอมีภูมิเพื่อที่เตะไวเชื้อออกไปในร่างกายเรา
อืม ใช่ อืม ใช
เอ่อแล้วมันทำให้เรามองว่าเออแล้วถ้าสมมติคนมันเขาไม่มีเงินที่จะมาจัดการอะไรแบบเนี้ย
ใช่
เพราะมันมันเห็นภาพเลยว่าอ๋อโลกเนี้ยมันทำให้ถ้าเรามีระบบสุขภาพระบบสุขภาพที่เป็นระบบของรัฐน่ะในการที่จะบริการประชาชนน่ะถ้าเขาไม่มา
อืม
support อะไรแบบเนี้ย คือคนที่ไม่มีเงินก็คือรอให้โรงพยาบาลมาอย่างเดียว ก็ไม่แปลกที่ข่าวกทมอ่ะคนรอโรงพยาบาลมา
อืมจนเสีย
รอจน
เสีย
จนเสีย เพราะว่าไม่ทันการก็น่าเห็นใจ มันทำให้เรามองเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออ มาระบบสุขภาพมันล้มเหลว
ทำให้ภูมิคุ้มกันเราสำคัญ
เออ เออภูมิคุ้มกันเราก็
การเสริมภูมิดูแลสุขภาพ
สุขภาพสำคัญในในช่วง
การออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารเสริมที่เราพูดไปเบื้องต้นคือเรากลับมาดูแลตัวเอง
ในช่วงนี้ ดูแลสุขภาพ
มากขึ้นก็อัลฮัมดุลิลละห์นะพอผมเริ่มตั้งสติอะไรได้เนี่ยหลังจากเมื่อ เราต้องมีภูมิคุ้มกันแค่ไม่ใช่เรื่องสุขภาพแล้ว
อืม
ภูมิคุ้มกันแรกต้องมีก็คือภูมิคุ้มกันด้าน อี คิว หนึ่งอย่างแรกก็คือเราต้องยอมรับว่ามันระบาดแล้วแล้วของผมนี่มันอยู่ในตัวแล้ว
อ่าใช่ใช่
มันจะลงปอดหรือไม่ลงปอดเนี่ยหน้าที่เราก็คือทำให้ดีที่สุดพยายามยอมรับกับมันเราจะอยู่กับมันยังไงว่าโอเคเราจะจัดการยังไงภูมิคุ้มกันที่สองที่ได้ก็คือเมื่อผมรู้สึกว่าผมเราเริ่มจัดการอะไรไม่ได้เราเริ่มไม่รู้แล้วอนาคตยังไงสิ่งที่ผมทำก็คือพัฒนาตัวเองภูมิคุ้มกันที่สามก็คือภูมิคุ้มกันด้านเศรษฐกิจที่จุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้เราทำธุรกิจเราไม่ได้ทำเกษตรแต่พอเราหันตัวเองมาทำเกษตรเนี่ยเรารู้เลยว่าสถานการณ์วิกฤตแบบนี้มันต้องกลับไปสู่ back to basic
แบกอาหาร
อ่าความมั่นคงทางอาหารเราทุกคนลองคิดง่ายๆถ้าวันหนึ่งเนี่ยโรงงานที่ผลิตไก่หรือฟาร์มผักที่ผลิตผักใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินการได้หรือคนโรคระบาดหลังจากนี้มันอาจจะหนักหน่วงมากขึ้นนะ ถ้าเราไปผูกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะมันทำให้เราเกิดวิกฤตทางอาหารได้ภูมิคุ้มกันอีกด้านหนึ่งก็คือการบริหารจัดการทีมที่เรามีทีมจะดี
อืม อืม
ทำให้เรารู้เลยว่าในสถานการณ์ที่วิกฤตจริงๆผมเองก็ต้องลดอีโก้ความเป็นของตัวเองให้มากแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีมว่าไหวไหมที่เราจะสู้ไปข้างหน้ายังไงผมเป็นคนเริ่มรับฟังอะไรหลายๆอย่างในทีมมากขึ้นแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจของน้องให้น้องกล้าตัดสินใจอันนั้นสิ่งที่ผมได้เรื่องภูมิคุ้มกันด้านการบริหารคนนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะภูมิคุ้มกันด้านความรักอันนี้คือสำคัญเลยครอบครัวผมนะเป็นเป็นครอบครัวที่เรามีความรักความอบอุ่นของพี่น้องมากทำให้เรามีกำลังใจที่ว่าเออว่ะเราจะไปข้างหน้ายังไงเรารู้เลยว่าบางทีเนี่ยเหมือนแบร์กับนีมเนี่ยเราก็เป็นทั้งสามีภรรยาเป็น partner กันนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะเราก็เตะตีกันบ่อยแต่ตอนที่นีมเข้าโรงพยาบาลปุ๊บสิ่ง
อ๋อ คิดถึงอ่ะ
ไม่
เอ้า <laughs> นึกว่าไม่
เราไม่รู้ว่าภรรยาเราจะจาก
คิดถึงไม่คิด
อ่าเอาคิดเลย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวภรรยาไม่คิดถึง
ขี้โม้แง
<laughs>
งอแงเช้าถึงเย็นก่อนนอนเลย นะเรารู้เลยว่าพื้นฐานความรักเนี่ยจริงๆเนี่ยความรักเป็นเรื่องนามธรรมนะ นะแต่ว่าพอเราไม่ถูกตอบสนองเนี่ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะช่วงที่นีไม่อยู่เนี่ยแบร์รู้สึกแบบยืนกระต่ายขาเดียวเลยแบบเอ้ยมันไม่ได้นะไม่ได้นะก็พยายามทำให้เราแบบมุ่งมั่นที่จะแบบอยากจะทำให้มันที่ดีที่สุดเราก็ได้ทบทวนตัวเองไงว่าบทบาทความรักมันก็สำคัญ ของอ่าของพี่ของน้องก็สำคัญเราได้เห็นถึงการทุ่มเทนะความรักตรงนี้มันทำให้เราแบบนั่นคือพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนนะฮะที่ดีแล้วก็สุดท้ายคือภูมิคุ้มกันด้านวัคซีนอยากจะให้ทุกคนฉีดนั่นแหละ
ใช่ใช่ คืออันนี้พูดตรงเขาให้ซีโนแวคแล้วทีนี้เราจะไปช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้ซีโนแวคมันไม่ได้
ไม่ได้นะ
มันไม่ได้ไงเออแล้วมันจะจะมาแบบว่าเอ้ยช่วยเอาคนในชุมชนมาฉีดซีโนแวคไม่ได้เพราะขนาดเราเองเรายังไม่อยากให้ซีโนแวคเข้าในร่างกายเลย
อืม อืม
แต่ว่าโควิดเข้าแล้ว <laughs> คือทุกคนก็อย่างน้อยก็ต้องแอสตรา ถูกไหมเออดังนั้นมันมันน้ำท่วมปากที่เราจะให้คนอื่นที่เรารู้จักในชุมชนเนี่ยไปฉีดเถอะไปฉีดซีโนแวค
อืมอืม อืมแล้ว
เพราะขนาดเราเลยยังไม่อยากได้ซีโนแวคอ่ะ
เรา เราพูดไม่เต็มปาก
เออดังนั้น
ก็ก็เป็นความคิดเห็นของพวกเรา
ใช่มันเป็นความคิดของพวกเรา
อ่าแล้วก็ถ้าใครฉีดแล้วหรือยังไงก็ก็ว่ากันไปนะฮะเพราะมันก็ถ้าใครที่ฉีดแล้วอ่ะนะแต่สำหรับเราก็คือเรามองว่าการบริหารการจัดการวัคซีน ก็สุดท้ายนี้นะฮะอ่าถ้าใครดูแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับกับทุกคนก็แชร์
ใช่ในการจัดการ
อ่าแชร์คลิปนี้ไปก็เป็นหนึ่งบทเรียนที่เรา อ่าเจ็บจริงนะฮะติดเชื้อจริงรักษาจริงไม่มีตัวแสดงแทนเลยฮะแล้วก็เราสะท้อนมุมมองทั้งหมดเนี่ยเราเราอยากจะให้มันเป็นประโยชน์ต่อต่อสังคมในด้านต่างๆอ่าแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะฮะผมดูอาให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ในสถานการณ์ที่เรายังคงศรัทธานะในพระองค์อัลลอฮ์นะในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะฮะไม่ว่าสถานการณ์เราจะหนักหน่วงยังไงเราอย่าลืมว่าเรามีอัลลอฮ์เคียงข้างเราเสมอนะฮะบททดสอบนี้
เนาะเป็นประโยชน์ในด้าน
หลักๆก็คือเป็นทดสอบเรื่องจิตใจ ที่เราต้องควบคู่กันดูอาให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปโดยสุขสวัสดิภาพนะครับแล้วก็นะ
อืม
ตะกี้ก็ฝากถึงลุงแล้วไม่มีละ อืมจบนะฮะรีวิวติดโควิด one
ว่านี่
way